เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ เอ็น เอ็น News Roundup
สิบหกนาฬิกาหกนาทีอนุทินเผยหากสสก๊วนร้อยเอกธรรมนัสย้ายซบพรรคภูมิใจไทยถือเป็นสิทธิ์ระบุต้องเคลียร์ให้จบอย่านำปัญหามาถึงพรรค สิบหกนาฬิกายี่สิบสามนาทีสมศักดิ์ระบุประชาชนที่ต้องการปลูกพืชกัญชาให้รอกฎหมายรองรับก่อนเหตุยังมีช่องว่างเนื่องจากประกาศกระทรวงสาธารณสุขยังไม่เพียงพอ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีพรรคเพื่อไทยย้ำประเทศไม่เป็นประชาธิปไตยไม่สามารถสร้างความเชื่อมั่นความร่วมมือระหว่างประเทศได้อาจนายกรัฐมนตรีขาดภาวะผู้นำ สิบหกนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีกรุงไทยสำรองเงินสดรองรับการจับจ่ายของประชาชนในช่วงเทศกาลตรุษจีน สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ล้านบาท ล่าสุด สิบหกนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์สั่งกรมการค้าภายในหาจุดสมดุลขายปาล์มทั้งระบบคาดชัดเจนภายในสัปดาห์นี้ยอมรับราคาขายปลีกสูงจากต้นทุนพุ่ง
เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ เอ็น เอ็น News Roundup